หวานอีขอลงไปแล้วไง ตีพึ่งแม่ง นี่ ลังเบลอ
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูกันว่าทีมงาน จะเข้าได้ไหม
ป่าเนี่ย
หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ
ดูเลยอยู่แค่นี้เอง
ฝนตก
ลังเบลอเลยเว้ย
ทางเข้าบ่อเราโอ้โหแย่ครับแย่แย่ อยู่กับเสี่ยแชมป์ครับวันนี้
หาพึ่งกินแล้ว
อ๋อเสี่ยแชมป์บอกว่าไม่ขุดแล้วครับจะตีผึ้งกันแล้วตีสดเลยแชมป์ไหนวะ
นู่นไงลังเบลอ หน้าดำๆ
นู่นน่ะ โอ้โห ไม่โคเลยล่ะเฮียอย่างเงี้ย
ไหนนี่ไงรังใหญ่ไหม เนี่ยดำ
นู่นน่ะ
นู่นนะ
ๆโคเดินมาเย็นๆตกมา
<laughs> เออเอาก็
แตก
ตกไปตัวหนอกก่อน
ให้ตัวมันออกก่อนแล้วก็ ตะปบกิ่งมันลงมาเลยจบตีสด
ให้บ้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราพานเข้าไปดูครับ ผมถอดรองเท้าเดินเลย มาชมกัน ตรงเนี้ยที่มันเป็นที่น้ำมันขังนะครับเพราะว่า ทางน้ำนะครับมันไหลมาจาก ตรงหน้ารถเนี่ยนะครับแล้วก็ไหลตามทางลงไป มันเลยแฉะครับแต่เรามีทางสำรองครับนี่ ไปทางนี้ได้ครับผม ขึ้นโคกไปเลย ไปเดี๋ยวผมพาไปดูเอ้ยมันก็แข็งนี่ แข็งอยู่แข็งอยู่ แข็งอยู่ครับแข็งอยู่ นี่รถในหนึ่งครับรถในหนึ่งเข้าคิววินแรก วินแรกครับผม นี่ครับ จัดมาใหม่ครับน้องก็จัดมาใหม่สวยงามเข้ากับตัวรถมากพาย สวยจริงๆเฮ้ยหนึ่งไม่ไปเลยมันแข็งอะเนี่ย
อ้าวว่ะอะไร
เอาจริงๆกับพี่เดินมาเนี่ย มันแข็ง
แล้วรถไถไปไหน
รถไถกำลังมา
ผมว่าจะ
เลยเนี่ย ถ้ามันเข้าได้คันนึงมันก็ตามมึงมาหมดแหละไอ้บ๊วยมันมาจ่อคิวข้างหน้านี่แล้ว
บอลมาดิ
มันมาอยู่แล้วเนี่ยมันแข็ง
เอาดิล่ะ
เอามาสิมาเลย
บอกผมไม่ถ่ายติดมาเนี่ย
มาเดี๋ยวมาดูตรงนี้มาเลยมา ให้น้องมันมาเลยครับ ตัวเปิดตัวเปิด ถ้าไม่เปิดก็ไม่มีคนตามครับ มันเป็นธรรมชาติเนาะ ไม่ว่าทุกงานงานไหนก็แล้วแต่มันต้องมีตัวเปิด <laughs> ว่ากันไปครับ วันนี้เราเปิดหัวเหมือนเมื่อวานครับนำโดยเจ้าล็อกเล็กครับล็อกกี้195รถของเสี่ยหนึ่งครับ เห็นไหมไม่มีเลยครับที่จะยุบทางแน่นครับ ตามมาตามมา นี่ก็ชิดลายขวาไป ขวาแข็งครับขวาแข็ง แหมมัน เพื่อ <laughs> มีสายบ้างเล็กน้อยครับเป็นธรรมดาเพราะว่ายางไม่มีดอก แต่สภาพทางแล้วแน่นตับครับ แน่นมากเขาบอกแน่นแน่นแน่น เดี๋ยวเรารอรถไถทำทางกันสัก สองรอบครับ วิ่งได้แน่นอน เนี่ยรถถึงบ่อแล้วครับ6 ล้อเราถึงบ่อแล้วเรียบร้อย ไม่มีปัญหางานนี้ไม่มีปัญหา มาได้แน่นอนครับผม สบายสบายครับสบายสบาย6 ล้อเราจอดอยู่กลางทางนะครับยังไม่ได้เข้าถึงบ่อเพราะว่ากลัวกันน้องๆกลัวว่า จะมาเละมาติดมากับรถยาก นี่เราเปิดหัวด้วย ยาง8น้ำหนักตัวเขาก็ประมาณ4 ตันปลายๆครับคันนี้ ตามที่ผมได้เคยสัมผัสมานะครับรถยาง8ก็จะหนักอยู่ประมาณไม่ถึง5 ตัน แต่สำหรับยางใหญ่นั้นก็จะอยู่ประมาณ6 ตันครับบวกลบไม่เกิน200 โล ประมาณนี้นะครับ อากาศดีครับ ช่วงนี้อากาศดีเราต้องวิ่งได้ต้องวิ่งครับพี่น้อง เพราะไม่อย่างนั้น เดี๋ยวฝนมันจะเติมลงมาน้ำจะท่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่า ทางการเขาก็ประกาศเรื่องน้ำนะไอ้เจ้าพระยาครับที่ว่ามันสูงขึ้นนะ สบายสบายครับ เป็นไง เป็นไงพี่บอกแล้วว่ามันสบายปะล่ะ รถไถกำลังมาว่า มาแล้วไอ้บวยเลี้ยวเข้ามาแล้วมั้งนะ มันมาได้หนึ่งแล้วมันก็ มาได้หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวก็ตามมันมา นี่อะไรลูกพี่เนี่ยตรงนี้หน่อยนึง เก็บลมไปนิดนึง ออกสื่อหน่อยครับออกสื่อหน่อยเร็ว ได้ข่าวว่าคู่นี้มาตั้งแต่6 โมงเช้าฮะ อยู่กับเจ้า200รุ่น3เหมือนเดิมครับยักษ์หลับเพิ่งปลุกให้ยักษ์ตื่นมาครับ ปลุกมาขุดโดยเฉพาะเลยครับงานนี้ พี่เดือนบอกว่าต้องปลุกต้องปลุก ก็โอเคนะครับยังระบบก็ยังโอเคอยู่นะ ยางรถไอ้บวยมัน ดอกเหี้ยนๆหน่อยเดี๋ยวก็รู้แต่มันมาได้หรอกนะ มันแค่ลื่นดิ้นๆหน่อย แข็งแข็งโป๊ก มาครับขบวนยางก้าวตามกันมาแล้วครับบอกแล้วรอเปิดหัวเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวก็รู้ใครจะอยู่
บอกแล้วครับว่ารอเปิดหัว วันนี้ผมรับประกันได้เลยว่าต้องมีช็อตเด็ดๆแน่นอน
วิ่งได้ครับเนี่ย ได้ เดี๋ยวไปยันตรงนู้นก่อนรถไถปาดนู้นก็ไปได้เลย มีกล้องให้เข้างี้ควรจะมาเข้าทุกวันเลยกล้อง ไปแล้วก็ไปดูเอง แล้วที่เทเราลงได้บ่เนี่ย เทเราลงไปได้หรือเปล่า
ได้น่าจะแข็ง
แต่นี่ลงคงไม่เยอะ
แต่ตรงทางลงบ่อพี่บอยเนี่ยต้องรอรถไถว่ะ มาครับ มายางก้าวมาแล้วหนึ่งครับคันแรก สบายครับสบายชิวๆ มีลื่นเล็กน้อยครับ คันต่อมามาแล้ว อ้าวสวยดิ มันมาลื่นนี่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะ
ไปไหน
โอ้โหใจเนาะ อ๋อมันย่ำกันแน่นแล้วนี่ อ๋อโอเคอย่างนี้พาได้ครับมาได้
อ้าวเฮ้ยมันมาได้ไงวะเนี่ย
ไอ้แล้วกูบอกให้มึงเอาแม็กเอารถกระบะกูมาด้วย เอาพอ โอ้โห นี่ครับนายแชมป์นายแชมป์
นู่นไปลอยใหม่เลย
งานไม่หานะ <laughs> หาแต่เรื่อง
ต้องแรงๆก่อนเนี่ย
ว่าไงตักได้ไหมวันนี้สบาย เนี่ยเดี๋ยวเกาตรงนี้หน่อยเนี่ย เอาอะไรชุดนู้นอ่ะไม่ตามมาเหรอ กลัวอะไรวะ
อะไร รถไถไม่โผล่ดิไอ้แก๊กมาตั้งนานแล้ว ฮะ ดันทางขึ้นอยู่แล้วมั้ง
โนนครับ
เรื่องตักไม่ ปัญหา ถอยแป๊กไปก็ได้เลยโน่นดู พี่ของโน่นเฮ้ยพี่ลอย
โชเฟอร์นี่ได้ข่าวเป็นมือรถพ่วงเก่าเหรอ อ๋อขับรถพ่วงอยู่แล้วทำไมเปลี่ยนอาชีพมาจับ control
งานไม่มีครับ
งานไม่มี
เลยอยากมาขับ ได้ทุกอย่างครับยกเว้นเครื่องบิน
<laughs> เก่าตรงนี้แล้วก็จบแล้วครับไม่มีลื่นแน่นอนรับประกันได้
เบ้ขอมือหน่อยครับ เดี๋ยวใส่แมสเก็บตรง อย่าแล้วครับผม
โอ้ยสลักมันหลวมหมดแล้วนี่หว่า อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไป โอเคครับสวัสดีครับ